สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางการเดินแต้มหมากฮอตสี่เกมนะครับ แนวทางมาตรฐานกับแนวทางสามตัวเรียงนะครับ ในการเดินหมากฮอตออนไลน์เล่นสี่เกมนะครับ มีการบรรยายไปพร้อมนะครับ ผมจะแคปหน้าจอไว้แคบๆนะครับ ไว้ให้เห็นเฉพาะกระดานเนาะ ไม่ให้เห็นชื่อโปรไฟล์ของคู่แข่ง ขอติดตามชมรับชมแล้วก็ แนวทางการเดินในแต้มต่างๆ ชี้ว่าตรงไหนคือจุดแพ้จุดเปลี่ยนผันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับเกมที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันหมากฮอตออนไลน์ วันนี้จะบันทึกไปด้วยบรรยายไปด้วยสักประมาณ สอง สองคู่หรือว่าสามคู่แล้วแต่ความยาวนะครับเราคอยดูก่อนว่าถ้ายาวอยู่แล้วก็เธอสิบนาทีก็จะเป็น สองคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกม คู่แรกเกมแรกนะครับ มาตรฐานพบสามตัวเรียงฝั่งเราฝั่งหงายเป็นสามตัวเรียงนะครับ คะแนนของผม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คู่แข่ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คอยติดตามการซ้อมใน ช่องคัมภีร์หมากฮอตนะครับ หากใครสนใจซ้อมด้วยกันเนาะหากใครสนใจซ้อมด้วยกันนะครับ <coughs> ช่องคัมภีร์หมากฮอตใน YouTube หรือว่า Facebook อำนาจวงศานะครับ ซ้อมด้วยกันได้เลย เราก็ขึ้นไปนะครับตามนี้ ก็น่าจะเสมอแหละรูปนี้ เขายี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก็เสมอนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เราก็จะล่มเนาะ ล่มไปช้าๆนะครับ ไปเดินไปทีละนิด อ่าตัวนี้เดินมากินมาแล้วก็ แปดสิบสองแล้วเราก็ล่มไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าปลายกระดานใครจะเคี่ยวเท่านั้นแหละนะครับ <laughs> ดูไว้ก่อนว่าใครจะเคี่ยว คู่แข่งพันสี่แปดสิบสี่ อ่าเดินยี่สิบสองมาสิบเจ็ดนะครับ เรายี่สิบแปด สามสอง ยี่สิบแปด สามสองไป เขาน่าจะขึ้นสามเอ็ด ยี่สิบหกแล้วมาต่อยี่สิบสอง เพื่อที่จะเอาแต้มเสมอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสมอเนาะ อ่าเดินตามนี้นะครับ ผมจะแคปหน้าจอให้เห็นเฉพาะกระดานนะครับ จะแคปหน้าจอให้เห็นเฉพาะกระดานเนาะและท่านอาจจะสงสัยว่า ขอขอเสมอเขาดีกว่าเขาจะให้เสมอไหม อ่าคู่คู่แข่งน่าจะรู้กันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินปลายกระดานนะครับ เอาเป็นเกมที่สองเลย เกมที่สองนะครับ เราขึ้นก่อนบ้างทีนี้ เราขึ้นก่อน เราขึ้นก่อนบ้าง ทีนี้เขาขึ้นหน้าประมาณ เหมือนทรงห้าแต้มนะครับ เหมือนทรงห้าแต้ม มันจะเป็นห้าแต้ม ขึ้นไปนะครับ เขาจะเป็นห้าแต้มหรือเขาจะเป็นโจร อ่าเขาเป็นสามตัวเรียงยกก้อนนะครับ เราก็อุดเข้าไปอุดเข้าไปก่อน ถ้าขึ้นเก้าสิบสามให้เรายี่สิบสาม สิบเก้านะครับ จะเข้าแต้มสามตัวเรียงยกก้อนพบมาตรฐาน แต่ถ้าเขาขึ้นเจ็ดไปสิบก็จะเป็นสามตัวเรียง ตัวเต็มรูปพบกับ มาตรฐานเต็มรูปนะครับอันนี้ก็จะขึ้นไป คู่แข่งต้องเดินสองมาหกนะครับถึงถึงจะถูกต้องถ้าเดินเจ็ดมาสิบเราก็จะไปสิบเก้า สิบหกนะครับ เดินเจ็ดสิบไปสิบเก้า สิบหก ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคู่แข่งจะกินตัวไหนนะครับ กินเลือกที่จะกินสองนะครับเลือกที่จะกินสองเข้ามา ไม่เลือกกินหนึ่งนะครับเดี๋ยวคอยดูว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับถ้าเลือกกินสอง เราก็อุดเข้าไปอุดด้านหน้าเข้าไป <coughs> ขออนุญาตดื่มกาแฟ อ่าคู่แข่งหนึ่งมาห้านะครับ หนึ่งมาห้าเราเดินสามสองยี่สิบเจ็ดไปเลยสามสองยี่สิบเจ็ด อ่าคู่แข่งมาตรงนี้นะครับ สามสิบยี่สิบห้าก่อนเตรียมยิงสองนะครับเห็นไหมสิบแปดสิบห้าน่าจะเป็นช่องพอดีทีนี้จะทำให้บีบบีบบีบให้เขาต้องต่อสิบสิบสี่นะครับ ถ้าเขาไม่ต่อเขาโดนสอง บีบให้เขาต้องต่อ หรือไม่งั้นเขาก็ต้องเดินสิบเอ็ดสิบหกอ่าเดี๋ยวเขาเดินเขาเลือกเดินแต้มสิบเอ็ดสิบหกแล้วก็อุดไปนะครับอุดไป เขาเดินมาเราก็ ดักไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งให้เขามาเข้าฮอตเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลำบากปลายกระดาน ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดไปเลยครับ คู่แข่งเวลาจะหมดนะครับ เหลืออยู่ไม่ถึงสิบวิเมื่อสักครู่จนแดงเลย คู่แข่งน่าจะเสียเปรียบแล้วแหละ ฝั่งหงายน่าจะเสียเปรียบ เพราะเราจะแทรกเข้าฮอตได้ เราจะไปยาวลิ่วเลยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เราก็สิบไปเจ็ดนะครับ เราวนมาฝั่งนี้ เอาแล้วคู่แข่งเข้ามานะครับ เราเจ็ดไปสอง เราสามารถกินสองได้สองทางทั้งซ้ายและขวานะครับ <laughs> จะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก็ได้ หรือจะยี่สิบสองไปสิบเจ็ดก็ได้ คู่แข่ง ให้เราเลือกกิน ถ้างั้นให้เราเลือกกินไปอย่างนี้ดีกว่า กินไปอย่างนี้ เขากินมาเราก็กินต่อมาอีก อ่า อันนี้ อ้าว โดนสองซะแล้วไหมล่ะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขากินสองมาไม่เป็นไร เราไปดักตรงนี้ได้ สิบสามได้ หวาดเสียวเหลือเกิน สิบสอง สิบหก เราก็ดึงยาวมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะชนะไปโดยละม่อม <laughs> โอเคนะครับ <coughs> สวัสดีครับมาดูเกมที่สามนะครับ เกมที่สาม สี่เกมนี้จะเน้นแนวทางสามตัวเรียงกับมาตรฐานนะครับ สามตัวเรียงกับมาตรฐานเนาะ เดินให้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ เดินให้เป็นพื้นฐาน เอาเจออีปุ่มพอดีเลยนะครับ ขึ้นทรงนี้ก่อน ขึ้นทรงนี้ ดักเข้าไป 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 ตัวนี้ต่อเข้ามา ขึ้นสองมาหกให้เดินให้สับเข้ามาเลย สับเข้ามาเลยนะครับ สับเข้ามา โอ้ ตัวนี้ให้เรา เขาตั้งใจเอาเสมอเร็วเลยนะนี่ <laughs> เพราะเราก็จำเป็นต้องต่อนะครับ เราจำเป็นต้องต่อ ถ้าไม่ต่อเราก็แพ้นะ เดินตัวอื่นไม่ได้นะครับ แยกเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเดินยี่สิบสองมาสิบเจ็ด เดินตัวอื่นไม่ได้นะครับ ต้องสิบ สิบสี่อย่างเดียว เป็นแยก เข้าไป อุดหรือเปล่า ถ้ายี่สิบหกยี่สิบสองเนี่ยน่าจะเสียเปรียบเราไหม เราเดินหกไปสิบใช่เสียเปรียบเรานะครับ ไม่ดีนะครับแต้มนี้ แต่ว่าเขาน่าจะเสมออยู่หรอกดู หมากก็ไม่ได้ได้เปรียบกันเยอะแต่ว่า สองตัวนั้นมันกระดิกไม่ได้นะครับ เราหลบก่อน ดูซิผมจะพลิกยังไงได้ ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดสามเอ็ดดีกว่าเนาะเผื่อได้เผื่อได้ดักตัวนี้สองตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ให้เดินง่ายๆ สิบห้าสิบเก้าไป เขากล้าให้กินสองแลกหนึ่งไหมล่ะ ถ้ากล้ากินผมก็กินให้นะ <laughs> ถ้ากล้าเดินให้กินสองผมก็เอานะ คู่แข่งไล่จับกินฝั่งนี้ ผมยาวไปเลยไปยี่สิบสี่นะครับคู่แข่งเดินไม่ดีนะครับแต้มที่อุดนั่นแหละเติมเป็นแต้มที่ทำให้เสียเปรียบนะครับ เพราะว่าผมขึ้นหกมาสิบคำไว้ได้ แต้มตัวนั้นเป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด สามเอ็ดยี่สิบหกไว้ก่อนครับ ยี่สิบแปดสามสองนะครับยี่สิบแปดสามสอง ยี่สิบหกมาสิบสองไว้ก่อนเอามีข้อความขึ้นขอขออภัยนะครับ มีข้อความเด้งมาจาก Facebook นะครับแสดงความคิดเห็น อาจจะบังหน้าจอนิดหนึ่งอ้าวถ้างั้นก็ ต่อเลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับเขาแพ้เรา อ่าเขาแพ้เราไปนะครับ ต่อเลย เกมที่สี่ครับเข้าสู่เกมที่สี่ เกมที่สี่ยาวไปนะครับ เอาเป็นแนวทางเน้นมาตรฐานกับสามตัวเรียงนะครับในสี่เกมนี้ เน้นมาตรฐานกับสามตัวเรียงโอ้เดินผิดจังหวะอ้าวเจอตัดหน้าซะแล้วนะครับ เจอตัดหน้า ขึ้นไปนะครับ แม่มาแปลกไว้ทรงนี้ สามเอ็ดยี่สิบหกนะครับสามเอ็ดยี่สิบหกไป เจเข้าไปครับ ขึ้นไป เข้าไปถ้าเดินมาห้ามาเก้านี่แพ้เลยนะโดนสามเลยนะครับ ถ้าเดินห้ามาเก้านี่แพ้เลย สิบแปดสิบสี่เข้าไป ไล่ไป ถ้าเขาเดินแปดมาสิบเอ็ดเรายี่สิบหกยี่สิบสองก็น่าจะชนะไหม ใช่ยี่สิบหกยี่สิบสองเพราะมันไปขึงไว้พอดีนะครับ อ่าเดินสิบเอ็ดสิบห้าไม่ได้เพราะโดนกินสองอ่าโอเคนะครับ อ๋อก็ความขึ้นเยอะเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> โอเคครีเอเตอร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไล่ดูเวลากันโอเคน่าจะพอดีนะครับสิบสามนาที <coughs> สำหรับเกมนี้ขอบคุณครับ